หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ เด็กๆก็มาทำความสะอาดขน หน้าอ่างอาบน้ำนี่แหละ มีอยู่ตรงนี้หนึ่งนะคะ นี่ เขาจะชอบอยู่คนเดียว ตัวนี้เป็นลูกสาวนะคะ ทำความสะอาดขนเสร็จลงไปเล่นต่อ อ่ะ อย่างไร อย่างไรกันหรือ น้ำมันอุ่นมากค่ะวันนี้ วันนี้พี่มาเปลี่ยนน้ำให้ตอนประมาณ6โมงกว่าๆนะคะ 6โมงเช้า วันนี้มันหนาวไง แล้วพอเปลี่ยนน้ำอะ น้ำยังอุ่นอยู่เลยค่ะ น้ำออกจากก๊อกน้ำ เด็กก็จะขึ้นแล้วก็ลงอย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ย 2-3 รอบแล้วค่ะวันเนี้ย น้ำมันอุ่นดีค่ะ ดูโอ่งเราสิ โอ่งมอมเลยนะคะ ผ่านช่วงฤดูฝนมา เดี๋ยวถ้าว่างๆจะต้องทาสีให้ใหม่นะคะ สระว่ายน้ำนี่สามารถเปลี่ยนสีได้เรื่อยๆนะคะ มีสีอะไรก็ซื้อมาทานะคะ อยากได้บ้านสีอะไรก็ซื้อมาทา ว่าไงครับ อุ่นดีไหมคะ ตอนนี้อากาศแถวนี้นะคะ ภาคเหนือตอนล่างนี่เช้ามานี่ประมาณ 16 องศานะคะ สายๆหน่อยก็จะสัก 22 ถึง 25 องศา ก็ดีนะคะ เริ่มหนาวมา 2-3 วันแล้ว เราก็ติดตามดูจูเลียด้วย จูเลียขาเจ็บ เอาไปทางไหนแล้วล่ะ ตรงเนี้ยเราปลูกต้นไม้ไว้ให้น้องนะคะ แต่ว่าน้องมากินกันตายหมดเลย ต้นหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ 3 กอ ตรงนี้เราต้องปรับปรุงใหม่นะคะ ถ้าเราจะปลูกอะไรเนี่ย เราต้องล้อมรั้วสูงๆก่อนนะคะ ให้เขาบินเข้าไม่ได้นะคะ ไก่อะ ไก่เขาบินเข้าได้แล้วมันก็จะแบบเลอะอะ เละ เละ ไม่ใช่เลอะ กินเละหมดเลย <laughs> กินเละหมดเลยค่ะ เดี๋ยวดูจูเลียดิ จูเลียอยู่ไหน จูเลียขาเจ็บค่ะ เราให้กินยาไลฟาดีนไป 1 เม็ดนะคะ วันนี้เข้าวันที่2ที่3แล้ว เอ๊ะ น้องไปไหน นู่น อยู่นู่นนะคะ จูเลีย จูเลียอันนี้ขาเป็นหน่อ นะคะ ที่ยกขาอยู่ข้างเนี่ย ติดเทนสพาร์ทอยู่นะคะพลาสเตอร์ยา แต่ว่าวันแรกเดินไม่ได้เลยนะคะ วันนี้เริ่มยันได้แล้ว เพราะว่าพี่ผ่ากรีดเอาหน่อออกนะคะ แล้วก็เอายาใส่ให้ ล้างแผลเช้าเย็นนะคะ วันนี้เข้าวันที่ 2ที่3ละที่เรากรีดให้น้องนะคะ แผลติดดีนะคะ แต่ต้องคอยดูเรื่อยๆ ว่าหน่อออกหมดหรือยัง วันนี้เดินได้แบบดีเลยอะจูเลียนะคะ ตัวหน้านะคะ เป็นหน่อขาวๆฝังอยู่ในเนื้อค่ะ อยู่ดีๆก็เท้าบวมขึ้นมา เดี๋ยวตอนนี้สักสายๆหน่อยก็ ต้องเอาเท้าไปแช่ในน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ล้างแผลให้เขา น้ำอุ่นที่เย็นๆหน่อยอะเย็นๆเริ่มเย็นแล้วอะไรเงี้ย ให้เท้าเขานุ่มๆหน่อยนะคะ ดูๆๆวิ่งได้แล้วค่ะ วันนี้วิ่งได้แล้วจูเลีย จูเลียธรรมดาเขาเก่งอยู่แล้วค่ะ วิ่งเก่ง เป็นหน่ออยู่ 2-3 วันนี่แหละ เท้าบวมมา เขาก็จะ ตอนแรกนั่งเลยค่ะ เขาก็ว่าเป็นอะไรเนาะไม่เคยโดนในนี้ไม่มีหนามไม่มีอะไรไงคะ เขาไปเหยียบอะไรมาเนาะไม่น่าจะใช่แล้วก็ ไปเปิด YouTube ดูอ้าวเป็นหน่อ พี่ก็เลยจัดการ ผ่าตัดเองเลย <laughs> แต่ก็แผลดีนะคะ ใช้ เบตาดีนกับ นาโนพ่นให้นะคะ นาโนของแมวอะ พ่นแล้วก็ติดพลาสเตอร์ยาแบบนี้นะคะ เมื่อคืนเราตอนกลางคืนเราจะติดแค่แผ่นเดียว เพราะเขานอนหลับ ล้างแผลก่อนนอนให้นะคะ แล้วก็เขานอนหลับติดแผ่นเดียว แล้วตอนเช้าเนี่ยล้างแผลแล้วก็ติดพลาสเตอร์ยา2แผ่น อยู่ได้อีกเป็นวันค่ะ ไม่มีเศษอะไรเข้าไปในแผลเขาได้นะ ยังไม่ได้เก็บใบไม้ไม่ได้กวาดกองไว้นะคะ ต้องกวาดทุกวันนะคะใบไม้ เพราะเราอยู่ใต้ต้นไม้ นี่วันนี้ตื่นมารับแสงอาทิตย์กันแต่เช้าเลยนะ มีไหมแสงอาทิตย์ นี่แสงอาทิตย์อยู่นี่ค่ะ เนี่ยแสงอาทิตย์อยู่นี่ ตื่นมาเปลี่ยนน้ำให้เด็กๆด้วยนะคะ วันนี้ได้กับข้าวด้วย <laughs> เพื่อนบ้านแวะเอากับข้าวให้นะคะ แล้วก็ได้ไข่เป็ด2นะคะ ต้องได้2อยู่แล้ว เพราะเรามีตัวเมียแค่2ตัวนะคะ <laughs> เรามีเป็ดตัวเมียแค่2ตัวนะคะ เราก็ได้ไข่เป็ด2นะวันนี้ เราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มาได้4 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็ สักประมาณ2 เดือนแล้วที่ไก่ไข่อะที่ไก่เริ่มไข่มานะคะ แล้วก็เป็ดเริ่มไข่มันได้เดือนกว่าๆเราไม่เคยขายไข่เลยนะคะ เราเอาให้เพื่อนบ้าน แล้วเพื่อนบ้านก็ให้กับข้าวให้อะไรเรามาแบบเนี้ย แบบก็ดีนะคะ แบบ เราไม่ต้องขาย ให้ดีกว่ามันมีความสุขดีค่ะ เพราะว่าถามว่าตัวคนเลี้ยงเองกินทำกับข้าวกินไหม ตั้งแต่ ไก่เริ่มไข่มา พี่ได้เอาไข่ไปเจียวอยู่ประมาณสัก4 ฟองได้ค่ะ2 เดือนเนี่ย พี่ได้ทำกับข้าว2 ครั้ง ดูไก่สิ ดูไก่สิ ดูดิ เขาแบบ อันนี้มากนะคะ บนเนี้ยมันจะเลอะหน่อยนะคะ หลังคา เพราะว่าดอกมะม่วงมันลงเห็นไหมมันเลอะนี่มันนะคะ ดอกพี่ต้องกวาด เมื่อเช้ายังไม่ได้กวาด แล้วเขาก็เห็นไหม จะมาเอากับข้าว <laughs> ดูแก๊งสาวๆค่ะเดี๋ยวสักประมาณ7 โมงกว่าๆให้ทานข้าวนะคะ อัปเดตน้องๆให้ดูนะคะวันนี้ ตื่นมาแต่เช้าเลย เล่นน้ำ น้ำอุ่นดีค่ะวันเนี้ย มองไม่เห็นดวงอาทิตย์ไปละ เรามายืนตรงนี้มองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยนะคะ ดู ทั้งไก่ทั้งเป็ดนะคะ เรายังไม่ได้ให้ดูมาตากับฮอลลี่นะคะ 2 ตัวนี้เราจะซื้อมาตั้งแต่เล็กแล้วเขาก็ไปไหนไปด้วยกันนะคะ เขาสายพันธุ์เดียวกันเป็นบาพิมัตล็อกนะคะ แล้วพี่ซื้อเหวิงซางมา2 ตัวนะคะ เป็นไก่เนื้อ ตอนนี้2 ตัวนี้ เริ่มฟักไข่เหมือนกันเลยนะคะ ระยะเวลาเขาไข่ได้คนละไม่กี่ฟองนะคะ แล้วเขาก็ฟักไข่ ต้องพาเขาไปกินข้าวนะคะ เวลาเอาข้าวมาให้เนี่ย เขาจะนั่งฟักอยู่แบบเนี้ย แต่พี่ไม่ได้เอาไข่ไว้ให้เขานะคะ พี่เอาไข่ปลอมไว้ให้ เป็นไข่ปลอมแบบนี้ เพราะว่า น้องฟักยังไงก็ไม่เป็นตัวนะคะ เพราะว่าเราไม่มีตัวผู้ เราไม่ได้ซื้อตัวผู้มานะคะ เราไม่อยากได้ลูกไก่เพิ่ม อยู่ในนี้ตัวหนึ่งนะ ตัวนี้จะมาไข่หรือเปล่า เราก็เลยต้องทำที่ ไข่ให้ไก่ ไฮบริดนะคะ เพราะว่าน้องๆจองที่ฟักไข่ไปแล้ว2 คน น้องนั่งฟักอยู่อย่างนี้เป็นโอ้โหหลายอาทิตย์ 2-3 อาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย นะคะ ก็ต้องรอให้เขาทำฟักของเขาตามเต็มอิ่มเขาแหละ <laughs> จนกว่าเขาจะสร้างรังไข่เขาจะสร้างไข่ขึ้นมาใหม่นะ ต้องตามธรรมชาติเลยค่ะ ไม่ได้เร่งอะไร แต่ตัวเขาสวยงามนะคะ ตัวเขาน่ารัก จูเลียกับฮอลลี่อ่ะ ซื้อมาเพราะว่าเขาสวยนี่แหละ แต่เขาตอนเขาไข่อ่ะเขาไข่เร็วกว่าคนอื่นนะคะ ไก่เบืองช่างเนี่ย ได้3 เดือนกว่าๆเนี่ยเขาไข่แล้วค่ะ ไข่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 เสร็จแล้วก็ได้สักตัวละประมาณ20 กว่าฟองได้มั้งแล้วเขาก็ เริ่ม จะฟักค่ะ ตอนฟักนี่ก็คือเขาไม่มีไข่ในตัวแล้วนะรังไข่เขาไม่ได้ผลิตไข่ เขาก็ไปนั่งฟักเขาอยู่แบบนั้นแหละ <laughs> ฟักไข่ทิพย์อยู่ค่ะ <laughs> เป็นไข่ปลอมเราใส่ไว้ให้ เนี่ยค่ะบรรยากาศ เฮ้ยมีดวงอาทิตย์ด้วยนะคะวันนี้มีแสงอาทิตย์ด้วย สวยดีนะคะ รับอรุณ บ้านเป็ดเขาอันนั้นนะคะ พี่จะติดไฟโซลาร์เซลล์ตั้งเวลาให้ประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ ถึงประมาณ3 ทุ่มกว่าๆ4 ทุ่มไฟจะดับ พอไฟดับแล้วก็เด็กๆนอนแล้วทีเนี้ย มืด นี่เช้าๆนะคะ มีหมอกเห็นไหมสังเกตข้างหลังหลังคาไก่มันจะเป็นหมอกนะคะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวค่ะ แต่ก็มีดวงอาทิตย์นะคะ แสงอาทิตย์วันนี้ ลาไปด้วยขาวแล้วกันเนาะ ขาวค่ะ ขาวค่ะ วันนี้หนูไข่ยังคะลูก เหลืองมาเหลืองเขาจะติดคนมาก แต่พี่ไม่ได้ตั้งชื่อให้เขานะคะ พวกไก่ไฮบริดเนี่ยพี่มีอยู่5 ตัว พี่เรียกแก๊งสาวๆ แต่ถ้าพวกไก่อื่นหรือว่าเป็ดเนี่ยพี่มีชื่อทุกตัว ไก่ไฮบริดพี่ไม่อยากตั้งชื่อเขาพี่กลัวเขาอายุสั้นอะไรแบบนี้ ก็เรียกสาวๆนะคะ ตัวนี้ชื่อเอมม่า ตัวนี้ไม่เคยไข่เลยนะคะ ตั้งแต่พี่ซื้อมา เพราะเขาป่วย <laughs> เขาป่วยค่ะ เขารอดตายมา เขาก็จะไม่ไข่นะคะ แบบรังไข่เขาก็คงไม่สมบูรณ์อะ แล้วเขาจะเล็กกว่าเพื่อน แล้วก็กินอะไรก็ไม่ค่อยทันเขานะคะ ตอนเล็กๆพี่ต้องเอาไปป้อนอะไปแยกป้อนต่างหากค่ะ เขากินไม่ทันคนอื่น แล้วก็ โยนอะไรไปนี่เขาไม่เคยได้ เขาไม่ค่อยจะแข็งแรงนะคะ มาแล้วมาแล้วลูกอ้วนครับ จอมดื้อนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เดี๋ยวลากันไปก่อน เดี๋ยวมันจะ ยาวเยินเยอะไปใหญ่ ขอบคุณที่แวะเข้ามาดูนะคะ เนี่ยตอนนี้น้องๆได้4 เดือนกว่าๆแล้วค่ะ วันที่23ก็จะได้5 เดือนแล้วค่ะ เนี่ย ลูกเป็ดอี้เหลียงนะคะ ไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ